มาติดตามอีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมคะคดีนี้เรียกได้ว่าโจรพามาแท้ๆเลยนะคะหลังมีการรายงานนะคะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะโจรเนี่ยไปปล้นบ้านพักของคุณสุพจน์ทรัพย์ล้อมซึ่งก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะโจรที่ถูกจับได้บอกว่าที่บ้านเนี่ยมีเงินมากกว่า สองร้อย ล้านบาทแต่ว่าของกลางที่เจ้าที่ยึดได้มีประมาณ สิบแปด ล้านบาทเท่านั้นนี่เองถือเป็นประเด็นใหญ่ทำให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เดินหน้าในการตรวจสอบการได้มาซึ่งทรัพย์สินของคุณสุพจน์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการร่ำรวยผิดปกติค่ะและล่าสุดนี้เองคุณผู้ชมคะวันนี้ศาลอุทธรณ์ค่ะพิพากษาให้มีการยึดทรัพย์กว่า หกสิบสี่ ล้านบาทของอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมภายหลังจากที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนะคะมีการอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องขอให้ยึดทรัพย์สินของนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมนางนฤมลหรือว่าเพ็ญพิมลทรัพย์ล้อมภรรยานางสาวสุทธิวรรณทรัพย์ล้อมซึ่งเป็นลูกสาวนางสาวสุทธาวรรณทรัพย์ล้อมหรือว่าปราบใหญ่ซึ่งก็เป็นลูกสาวค่ะนายสืบพงษ์ปราบใหญ่ลูกเขยและก็ผู้ใกล้ชิดรวมแล้วกว่าเจ็ดรายโดยให้ยึดทรัพย์สินเพิ่ม จากเดิมประมาณ สี่สิบหก ล้านเป็น หกสิบสี่ ล้านบาทแล้วค่ะสำหรับทรัพย์สินที่อัยการยื่นฟ้องมีทั้งหมดเนี่ยสิบเก้า รายการนะคะก็จะประกอบไปด้วยเงินสดกว่า สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาททองคำรูปพรรณน้ำหนัก สิบละ สิบ บาทด้วยกันมูลค่า สองแสนหกหมื่น บาทก็เป็นของกลางในคดีคนร้ายไปปล้นบ้านของนายสุพจน์เงินฝากในธนาคารต่างๆอีกเก้าบัญชีโฉนดที่ดินในกรุงเทพพร้อมทั้งสิ่งปลูกสร้างโฉนดที่ดินในจังหวัดนครนายกหกแปลงห้องชุดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครมูลค่าประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วก็มีรถยนต์เบนซ์สองคันนะคะรวมมูลค่าประมาณห้าล้านสองแสนบาทซึ่งตัวของนายสุพจน์เนี่ยอ้างว่าทรัพย์สินเหล่านั้นได้มาแต่เดิมนานกว่าสิบปีแล้วค่ะแล้วก็เคยยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินต่อคณะอนุกรรมการปปช.ไปแล้วด้วยเหมือนกันสำหรับคดีนี้เองศาลชั้นต้นเห็นว่าข้อกล่าวอ้างของนายสุพจน์นั้นดูเหมือนว่าเลื่อนลอยเกินไปเมื่อคำนวณเรื่องของอายุราชการแล้วรายได้เนี่ยจะมีประมาณห้าล้านบาทเท่านั้นก็เลยเกิดการเคลือบแคลงสงสัยนะคะว่าทรัพย์สินที่ได้มาเหล่านี้มันมีที่มาอย่างไรจึงพิพากษาให้ทรัพย์สินรวมกว่า สี่สิบหก ล้านบาทตกเป็นของแผ่นดินค่ะโดยหักเงินในบัญชีเงินฝากสามบัญชีที่ปิดบัญชีไปแล้วรวมกว่า สิบห้าล้านแปดแสนบาท ขณะที่ศาลอุทธรณ์นะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าแม้ภายหลังจะมีการปิดบัญชีดังกล่าวไปแล้วแต่ก็ต้องนำเงินมารวมอยู่กับทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติไปด้วยอย่างเช่นยี่ห้อรถยนต์ Volkswagen นะคะมูลค่า สาม ล้านบาทแม้ไม่มีชื่อของนายสุพจน์เป็นเจ้าของแต่ได้รับมอบมาให้ใช้อย่างถาวรก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของนายสุพจน์ซึ่งเกิดจากการร่ำรวยผิดปกติเมื่อนำทรัพย์สินทั้งหมดมารวมกันมูลค่าก็สูงกว่า หกสิบสี่ ล้านบาทค่ะคดีนี้อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะนายสุพจน์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยไปร่วมงานแต่งของลูกสาวที่โรงแรมแห่งหนึ่งปรากฏคนร้ายกลุ่มใหญ่ค่ะยกพวกเข้าไป บุกเข้าไปปล้นบ้านพักของนายสุพจน์ในซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ หลังจากนั้นไม่นานนะคะตำรวจก็สามารถจับกุมคนร้ายได้แต่คนร้ายเนี่ยกลับบอกว่ามีการปล้นเงินไปเกือบ สองร้อย ล้านบาทและยังมีเงินเหลืออีกในบ้านเขาบอกว่าเป็นกระสอบเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมีเงินอีกมากกว่าหลักร้อยล้านบาทแต่อย่างไรก็ตามนะคะนายสุพจน์ก็เก็บตัวเงียบค่ะแม้ว่าจะตกเป็นผู้เสียหายก็ตามไม่โวยวายอะไรเลยระบุเพียงว่าเขาถูกปล้นเงินค่าสินสอดของลูกสาวห้าล้านบาทเท่านั้นเองไอ้สองร้อยล้านบาทหรือว่าสิบกว่าล้านบาทนี้ไม่ใช่ของเขาแน่นอนค่ะแต่ทางตำรวจเนี่ยสามารถตรวจยึดทรัพย์สินคืนมาได้มูลค่าก็เกือบสิบแปดล้านบาทเลยเพราะฉะนั้นไม่ตรงกับคำให้การของนายสุพจน์แล้วแม้ว่าจะไม่มากเท่าจำนวนที่คนร้ายกล่าวอ้างแต่ก็เกินจากที่นายสุพจน์ได้กล่าวอ้างจำนวนมากเหมือนกันค่ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่เองคุณผู้ชมคะก็เลยเป็นที่มาให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ค่ะเรียกตรวจสอบทรัพย์สินของนายสุพจน์จนกระทั่งชี้มูลความผิดว่านายสุพจน์นั้นมีพฤติการที่ร่ำรวยผิดปกติมีทรัพย์สินซึ่งไม่สามารถชี้แจงได้มากกว่า หกสิบสี่ ล้านบาทและเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งเพื่อขอให้ศาลนะคะสั่งให้ทรัพย์สินดังกล่าวตกเป็นของแผ่นดินทันทีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะนายสมศักดิ์โตรักษาทนายความของนายสุพจน์ก็บอกว่าเตรียมที่จะต่อสู้คดีนี้ในชั้นฎีกาต่อไปแต่วันนี้ไม่มีท่าทีของนายสุพจน์ออกมาเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ